มั่นใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอคลิปนี้อย่างแน่นอน คนมีบุญ คนแต้มบุญสูง คนพลังงานบุญดี คนที่มีออร่าบุญอย่างคุณเท่านั้นที่จะเจอคลิปนี้นะคะ เช็คแต้มบุญ เช็คพลังบุญกับแม่หมออั้มธรรมธาโรประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่า วันนี้แต้มบุญ พลังบุญ ออร่าบุญของคุณนะ จะส่งผลให้ดึงดูดสิ่งดีๆอะไรมาให้กับคุณ หรือมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องดีๆอย่างไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันใครคิดว่าใช่ อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่า ออร่าบุญเสน่ห์นะ แต้มบุญ พลังบุญของคุณนะ จะส่งผลใดต่อดวงชะตาชีวิตของคุณ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยโดดเด่นมากในเรื่องของคู่ เออนะ เรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดี คือต้องบอกเลยว่าแต้มบุญของคุณ พลังงานบุญของคุณในวันนี้นะ จะส่งเสริมหรือดึงดูดพลังงานดีๆในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ค่ะ เออ หากโสดอยู่คุณอาจจะได้เจอคู่ หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ดีๆ ที่มาพร้อมกับโชคลาภการเงินการทองและความร่ำรวย หากคุณสถานะไม่ชัดเจน ก็เป็นไปได้เหลือเกินว่าออร่าของคุณในวันนี้อาจจะทำให้เขารู้สึกรักใคร่เมตตาเอ็นดูนะทำให้เขาอยากจะเปย์เงินเปย์ทองนะ หรือว่า ให้นู่นให้นี่ให้นั่นกับคุณนะ หรืออยากจะ support ช่วยเหลือเอาอกเอาใจคุณมากเป็นพิเศษ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้ว ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้ความน่ารักของคุณ ออร่าบุญของคุณ พลังงานดีๆของคุณ แต้มบุญของคุณ พลังพลังงานบุญของคุณนะ พลังบุญของคุณเนี่ยจะส่งผลนะ ให้คู่ของคุณนะรู้สึกเมตตารักใคร่เอ็นดูคุณมากเป็นพิเศษ จนอยากจะเปย์เงินเปย์ทองเปย์เปย์ทรัพย์เปย์สินนะ หรือว่าจะ support เอาอกเอาใจคุณมากเป็นพิเศษ ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้นะ ออร่าราศีของคุณ ออร่าบุญ พลังบุญ แต้มบุญของคุณจะดึงดูดหรือส่งเสริมทำให้คุณเนี่ยจะมีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะ อยากจะเปย์เงินเปย์ทอง อยากจะเอาอกเอาใจ อยากจะ support อยากจะช่วยเหลือ อยากจะส่งเสริมหนุนนำให้คุณได้รับสิ่งดีๆ ต้องบอกเลยว่าวันนี้รวยเสน่ห์ รวยทรัพย์ รวยสิน รวยเงิน รวยทองนะคะ รวยความ น่าเอ็นดู ทำให้มีแต่คนเมตตานะคะ อยากจะ support อยากจะช่วยเหลือ และในแง่ของอาจจะไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ ก็ต้องไม่ไม่ไม่ใช่ความรักในแง่ของชายหญิงนะคะ หรือว่าชู้สาวเนี่ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นความ เป็นความเสน่หานะที่ใครเห็นคุณก็จะรู้สึกรักใคร่เมตตาเอ็นดูอยากจะอับ เขาเรียกว่าอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลืออยากจะสนับสนุนให้เต็มที่นะอยากจะผลักดันนะคะการงานธุรกิจอะไรต่างๆต้องบอกเลยมันจะมีคน เหมือนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอย่างเต็มที่ต้องบอกเลยวันนี้เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำงานพลังบุญแต้มบุญของคุณหนุนนำทำให้เสน่ห์ของคุณทำงานได้อย่างดีใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ support คุณอย่างเต็มที่ทำให้อยู่ในวันนี้ต้องบอกเลยหยิบจับทำอะไรราบรื่นเรียบร้อยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างแน่นอนและร่ำรวยด้วยค่ะเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ